หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าเมื่อนี้ เมื่อนี้วัน ที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าเมื่อนี้จะมา พี่น้องจะมาสงกระดูก พอ มากับแม่สอนจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้ากำลังกินกินข้าวก่อน มีอาหารมีหยังแหน่มีลาบงัว มีต้มเนื้อ ต้มเนื้อลาบเนื้อ
ผู้ใดลาบ
ลุงตูดล่ะ
พระเยซูลาบบ่แซ่บผู้ใดใส่ละใส่ละผู้ลาบ
ถามยายฝนเบิ่งดูต้น
เฮ้ย
อันนี้ก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวอ้าวสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเออเอาว่าได้เงินแล้วเนี่ยยายได้สองร้อยเหรียญแล้วได้
เมค่าคืองามแต่เมค่า
ก๋วยเตี๋ยวยังนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่เรือไปใส่ดิ อันนี้ก็มีหยังนี่
ไอศครีม
ไอศครีมหลอดก้อนกินอย่างเย็ดจังไหนก่อนเย็ดจังสี่ก่อน
ไอติมหลอด หมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งทางก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกจากไหนเนี่ย มีจ้า พอมากจ้า พอของคู่หน่อยเนี่ยจ้านี่กับเมย์จ้า
ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ นั่นแหม นั่นแหม ยังเกาะ
ฮะ
น้องพี่เพ่เลยอย่าหาแต่ปาร์ตี้มาเล่นน้ำดาบแล้วปาร์ตี้
เอาก๋วยเตี๋ยวบ่ ฮะ
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้เบิ้ลห้าเจ็ด
ยายจะมากินลาบสิ
ลาบวัว
เราไปกินเนื้อ
นี่เอา
เนื้อไปกินซีนก็ได้ตัว บ่มากินเนื้อก็กินหมูก็ได้ตัว
ครับ ได้แล้ววะ ไปดิ
แขกแขกนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมื้อนี้ได้รับทราบเด้อครับเด้อ ท่านที่มาแล้ว มาไม่เฝ้ากินกินเอากินเอา เพราะว่าพิธีจะได้เริ่ม เออ ให้ให้เพลงเครื่องซะพอฮอดสองเพลงหรอก เออเพราะว่าจะได้เริ่มพิธี ช่วงสามโมงกว่าๆก็จะเริ่มสี่โมงก็จะไป ทำพิธีอีกอยู่กลางบ้านห้องแม่มันมันต้องใช้เวลา มันมันหลายเรื่องหลายอย่าง เพราะฉะนั้น แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บอก สองเฮาใจกันแน่เด้อ ตาที่เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปไส
แม่ปากลา
เอาเอาเชิญเชิญเชิญมานั่งในศาลพี่ อีพลอยแม่เมื่อ ขันดอกไม้ ก็เดี๋ยวแกแต่แสแต่แสก็มาแกอย่าง บ่มีบ่ครับ แล้วเขาไปนั่งศาสตร์แน่ยังเขาไปนั่งศาสตร์แน่
ไป ไปนั่งสาไป
เป็น
เพื่อที่ออกก้อนกันด้วย
มามามา มาหมดไปลูกหลาน ลูกหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันต้องไปแจก
เปิดบ่เว้าบ่ไปหยังดอก
เริ่มเริ่มเนี่ยเนาะ
ดูเอาดูเอาไป
เอาให้ให้ลุงหลวงเป็นผู้ถือขันนั่น ลุงหลวงจะถือ มันพอจะเสียก็ติดต่อยอดไม่แต่ นะ พระเรื่องของพระพุทธรูปอ่ะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะวารัตเย นากตัง สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต อัตถิ มาตาปิตะเลปมาเทนะ ทวารัตเยนกตัง สัพพังอปราทัง ขมาทุโน อัตถิ มาตาปิตะเลปมาเทนะ ทวารัตเยนกตัง สัพพังอปราทัง ขมาทุโนพันเต เอา มือเป็นมือนี่เป็นมือ ขึ้นปีใหม่เหตุตามหีดขีดตามข้อง มูลูกมูหลานของอีพ่อไม้แม่สอนได้ทำพิธี สักการะไหว้ สงอัฐิสงกระดูกอีพ่ออีแม่ ก็ขอให้ลูกหลานจงมีความสุขความเจริญ อายุยืนยาวปีหน้าก็ให้มาร่วมกิจกรรมกันยังสี่อีกคือเก่าเด้อ สาธุ สาธุเอาเขาสงควันมาเนี่ย
แม่สมมาแม่
ไม่ไงสม
วันนี้กันลูกว่าอีอันน้อย
ไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่มไปตามลำดับไปยายดวง
ผู้แพ้คัดออก วันนี้ผู้แพ้คัดออก ผู้แพ้คัดออก
เอามองในบ่ หำ เอา
ส่งมาบ่
<laughs>
พื้นนี่ไหมพื้นนี่ไหม
ป้าพิมพ์ซาบีดาวกลิ่นเอ็นตัวจ้า
เนี้ยได้ทำในสิ่งที่รักป้าก็มีความสุข ก็เลยต้องใส่ใจตัวเอง เพราะป้าเป็นคนทานน้อยเบื่ออาหาร ทุกวันนี้ป้าดื่มเอนชูโกที่มี เอช เอ็ม บี ป้าภูมิใจนะ
ดื่มเอนชูโกทุกวัน
ในจังหวัดระบง ระบง น้องลุง สัญญารักทางของทาง เลือทาง ไป
ป้าพิมพ์ซาบีดาวกลิ่นเอ็นตัวจ้าดื่มเอนชูโกทุกวัน
เนี้ยได้ทำในสิ่งที่รักป้าก็มีความสุข ก็เลยต้องใส่ใจตัวเอง เพราะป้าเป็นคนทานน้อยเบื่ออาหาร ทุกวันนี้ป้าดื่มเอนชูโกที่มี เอช เอ็ม บี ป้าภูมิใจนะ
ในจังหวัดระบง ระบง น้องลุง สัญญารักทางของทาง เลือทาง ไป
<laughs>
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ
อยากเห็นอวยพรให้หมู่ลูกหมู่หลาน หมู่ลูกหมู่เต้า ไอ้ไส้ทุกคนนั่นล่ะให้อยู่ดีมีแห้งความสุขให้ ได้ ความขายใจให้มี มี
ความความความสูงจะได้บ่
ให้มือมือนี่ให้มีแต่ความสุขความเจริญในหมดต่อไปพุ่นละ
ถ้าพี่น้องซื้อ บุญบังไฟจังหวะ ไม่ใช่ละ นี่อีกแล้วสองศูนย์
ตัวไหนพอตัวไหน
ที่เขาแรงว่า รัก เขา คง หวังอย่างเดียว คือพลังงานสร้าง คัก อีหลี สนองวาสนา ของอายใน ชอบบรรยากาศ ครับ
จ้าคลิปนี้นะเอาไว้ซ้ำนี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อจ้าครูน้อย หนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า bye bye สุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์ได้จ้างวดนี้